แต่งงานกับโกศินทร์ได้ปีกว่าแล้ว ทั้งสองรักกันมาก แต่พวกเขายังไม่มีลูกด้วยกันเลย โกศินทร์พาละวีไปหาหมอตั้งหลายที่ หมอก็บอกว่า รังไข่ไม่สุกหรือยังไงก็ไม่รู้ พวกเขาก็ได้แต่รอว่าสักวันหนึ่ง ลูกจะมาเกิดกับพวกเขา วันนั้นโกศินทร์บอกกับละวีไปว่า ละวีครับ ต่อไปคุณไม่ต้องออกไปทำงานกับผมหรอกนะ ผมอยากให้คุณพักผ่อน ผมคิดว่าการที่คุณออกไปทำงานนั้น คุณคงจะเหนื่อย คุณก็เลยไม่มีลูกสักที ผมอยากให้คุณอยู่บ้านเฉยๆ แต่โกศินทร์คะ ละวีเหงานะคะ ถ้าคุณเหงา ผมก็จะหาแม่บ้านสักคนมาอยู่เป็นเพื่อนคุณ งั้นก็ได้ค่ะ ตกลงตามนั้นนะ ค่ะ เดี๋ยว ผมจะลงประกาศหาแม่บ้าน มาเพื่ออยู่เป็นเพื่อนคุณ โอเคค่ะ หลายวันผ่านไป ก็มีแม่บ้านมาสมัคร มีแม่บ้านคนหนึ่ง มาสมัครงานเป็นแม่บ้าน อายุของแม่บ้านคนนี้ก็คงจะประมาณสักสี่สิบปี ระวีคิดว่า เธอก็ยังดูไม่แก่ ยังพอทำงานบ้านได้อยู่ ถ้าจะเอาสาวกว่านี้ ก็คงจะไม่มีละมั้ง ใครจะมาทำงานเป็นแม่บ้าน ทั้งสอง รับแม่บ้านคนนี้เอาไว้ แม่บ้านคนนี้ ชื่อว่าป้าจวน ป้าจวนเป็นแม่ม่ายผัวตายมาตั้งหลายปีแล้ว ป้าจวนมีลูกสาวคนหนึ่ง แต่ลูกสาวของป้าจวนแต่งงานไปแล้ว ลูกสาวของป้าจวนอยากจะให้ป้าจวนไปอยู่ด้วย แต่ป้าจวนคิดว่า ยังพอมีเรี่ยวแรงที่จะทำงานได้อยู่ และอีกอย่างก็ยังไม่อยากจะคิดรบกวนลูกสาวและลูกเขย ป้าจวนอยากจะให้พวกเขาอยู่กันอย่างมีความสุข โดยไม่ต้องมาเป็นห่วงแม่ ป้าจวนเข้ามาอยู่ในบ้าน ของละวีแล้วก็โกศินทร์แกมีกระเป๋าใบเดียวละวีบอกกับป้าจวนว่าอยู่ที่นี่แหละ เราอยู่กันแบบญาติ ป้าจวนทำตัวสบายๆเลย ป้าจวนรับปาก ป้าจวนคิดในใจว่าผัวเมียคู่นี้ดูจะใจดีไม่เบา เขาให้เงินเดือนป้าจวนก็ตั้งเยอะอยู่เหมือนกัน ข้าวน้ำที่พักอาศัยก็ฟรีทุกอย่าง เออป้าจวนคะ เดี๋ยวป้าจวนเอากระเป๋าไปเก็บ แล้วห้องตรงนั้นน่ะ เป็นห้องของป้าจวนนะ ค่ะ คุณผู้หญิง ป้าจวนไม่ต้องทำอะไรมากมายหรอกค่ะ ปัดกวาดเช็ดถู ก็ไม่เยอะ สามีของหนูก็แค่อยากให้ป้าจวนมาอยู่เป็นเพื่อนหนูก็เท่านั้น เหรอคะ ใช่ค่ะ จากนั้นป้าจวนก็เอากระเป๋าไปเก็บที่ห้องของป้าจวนที่ละวีเตรียมเอาไว้ให้แล้วเสร็จสรรพ ละวีบอกกับป้าจวนว่าให้อยู่แบบสบายๆ ไม่ต้องทำอะไรมากมาย แค่อยู่เป็นเพื่อนละวี เพราะสามีเธอบอกว่า กลัวเธอจะเหงาก็เท่านั้นเอง ใหม่ๆ ป้าจวนก็ทำงานขยันขันแข็ง ไม่ค่อยนั่งอยู่เฉยๆ จนละวีบอกกับป้าจวนว่า พักผ่อนซะบ้าง แต่พอหลังๆมา ป้าจวนก็เปลี่ยนไป ละวีเองก็สงสัย บางวันละวีตื่นลุกมาจากที่นอน เธอมองหาป้าจวนว่าทำกับข้าวหรือยัง แต่พอไปเจออีกที ป้าจวนไปนอนเล่นอยู่ตรงโซฟา หลับอย่างสบาย ทำเหมือนกับว่าเป็นบ้านของตัวเอง แต่ละวีก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก แต่หนักๆเข้า ป้าจวนก็เริ่มผิดปกติไปอีก ป้าจวนเริ่มแต่งตัว ใส่เสื้อสายเดี่ยว กางเกงขาสั้น ป้าจวนแต่งตัวได้กระชากวัยจริงๆ จนบางครั้งละวีแอบคิดว่า ป้าจวนแต่งยั่วยวนสามีของละวีหรือเปล่านะ แต่บางครั้งก็คิดว่า ป้าจวนน่ะแก่แล้ว ส่วนสามีของละวีนั้นก็ไปทำงานทุกวัน คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ละวีคิดในใจ วันนั้นเป็นวันหยุดของโกศินทร์ โกศินทร์ชวนละวีออกไปข้างนอก ละวีแต่งตัวออกไปข้างนอก ละวีอยากจะเล่าที่เห็นป้าจวนทำกิริยาแบบใหม่ให้กับสามีของเธอฟัง แต่เธอก็กลัวสามีจะไม่สบายใจ เธอก็เลยไม่เล่า หลังจากที่ซื้อของกันกลับมาแล้ว ป้าจวนเผลอนอนหลับอยู่ตรงโซฟานั่นเอง มือนึงก็กำรีโมทเอาไว้ ส่วนบ้านก็มีฝุ่นเต็มไปหมด ถ้วยชามก็ไม่ได้ล้าง ทั้งสองหันมามองหน้ากัน เออ ละวี ทำไมป้าจวนทำตัวแบบนี้นะ ระวีก็เลยบอกกับโกศินทร์สามีของเธอไปว่า โกศินทร์คะ ป้าจวนแกเป็นแบบนี้หลายวันแล้วนะ ตั้งนานแล้วล่ะ อ้าว แล้วทำไมคุณไม่บอกผมล่ะ เออ ระวีกลัวคุณคิดมากค่ะ ไม่ดีนะ ทำตัวแบบนี้ แค่เล็กๆน้อยๆ เหนื่อยก็พัก ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ แต่นี่ ขี้ฝุ่นก็เต็มไปหมด ถ้วยชามก็ไม่ได้ล้าง อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ ผมต้องตักเตือนแล้ว ค่ะ ทั้งสองเดินมาหยุดตกจงที่ป้าจวนนอนหลับอยู่ ป้าจวน ป้าจวนคะ ป้าจวนใส่เสื้อสายเดี่ยว กางเกงขาสั้นเหมือนเดิม โกศินทร์มองดูแล้ว รู้สึกว่า ป้าจวนแต่งตัวไม่เหมาะสมมาก เออ คะ คุณผู้หญิง ตายจริง ป้าเผลอนอนหลับไป ต้องขอโทษเลยนะคะ ป้าทำงานเหนื่อย ป้าก็เลยพัก เสียงป้าจวนบอกกับระวี แต่ไอ้ที่ระวีกับโกศินทร์เห็นนั้น ป้าจวนยังไม่ได้ทำงานอะไรเลย เออ ป้าคะ หนูเห็นถ้วยชามตรงนั้นน่ะ ยังไม่ได้ล้างตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ อ๋อเหรอคะ แสดงว่าป้าลืม ขอโทษทีนะคะ เดี๋ยวป้าไปจัดการก่อน ค่ะคุณป้า จากนั้นระวีและโกศินทร์ก็เดินเข้าห้องไป ทั้งสองนั่งปรึกษากัน เออ ระวี ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ เดี๋ยว รอดูแกก่อนไหมคะ โกศินทร์ ก็ได้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูอีกทีนะ เพราะผมจะพาคุณไปหาหมอ ดูสิว่าแกจะทำตัวเหมือนเดิมไหม ค่ะ หลังจากนั้นทั้งสองก็ออกมานั่งทานข้าวกัน หลังจากทานข้าวเสร็จแล้ว โกศินทร์ก็บอกกับป้าจวนว่า คุณป้าครับ มานี่หน่อยสิ ค่ะ คุณผู้ชายมีอะไรเหรอคะ พรุ่งนี้ผมจะพาระวีไปหาหมอ อาจจะทั้งวันก็ได้ ป้าดูแลบ้านให้ดีนะ ผมกับภรรยาไม่อยู่ ก็ดูแลรักษาความสะอาดด้วย ได้ค่ะคุณผู้ชาย คุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ป้าจะดูแลรักษาเป็นอย่างดี ขอบคุณครับป้า งั้นผมกับภรรยาไปพักผ่อนก่อนนะครับ ได้ค่ะ จากนั้นโกศินทร์และลวีก็พากันเดินเข้าห้องไป ส่วนป้าจวนนั้นนั่งอมยิ้มอยู่ตรงนั้น เหมือนกับคิดว่า ดีใจเมื่อเจ้านายจะออกไปข้างนอก ป้าจะได้ทำตัวอย่างสบาย ยังไงอย่างนั้นแหละ เมื่อรุ่งเช้า โกศินทร์และละวีก็แต่งตัวพร้อมที่จะออกไปหาหมอ แล้วก็บอกกับป้าจวนว่า ป้าคะ พวกหนูอาจจะกลับค่ำๆนะ ป้าดูแลบ้านให้ดีล่ะ อย่าให้คนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านของเรานะ ค่ะ คุณผู้หญิง ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ไปหาหมออย่างปลอดภัยเถอะค่ะ ค่ะป้า จากนั้นโกศินทร์และละวีก็ขับรถออกไปนอกบ้าน ส่วนป้าจวนนั้นเมื่อเห็นทางสะดวก ป้าจวนก็หยิบมือถือ และก็โทรออกไปข้างนอกทันที ไม่นานนัก ก็มีรถคันหนึ่งวิ่งเข้ามาจอด ผู้ชายคนนั้นเปิดประตูออกมา ผู้ชายคนนั้นยังหนุ่มยังแน่น แล้วก็เดินเข้ามาในบ้าน ป้าจวนแต่งตัวดูเซ็กซี่มาก สวัสดีครับ คนสวยของผม เสียงผู้ชายคนนั้นทักทายป้าจวน สวัสดีจ้าที่รัก เออ พี่จวนครับ เจ้าของบ้านไม่อยู่แล้วเหรอ ใช่ค่ะ มาเถอะ รีบเข้ามา เดี๋ยวเจ้านายของฉันจะกลับมาซะก่อน ได้ครับ เออ บ้านของเขาก็น่าอยู่นะ ดูสะอาดสะอ้านดี ว่าแต่มีของมีค่าอะไรหรือเปล่าครับ พี่จวน มีสิคะ เดี๋ยวเราไปหาความสุขกันก่อน ค่อยว่ากันเรื่องนั้นทีหลัง โอเคครับ คนสวยของผม แล้วผู้ชายคนนั้นกับป้าจวนก็พากันเดินเข้าห้องไป มีความสุขกัน หลังจากที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ป้าจวนและผู้ชายคนนั้นก็พากันเดินออกมาข้างนอก มองซ้ายมองขวาว่าเจ้านายยังไม่กลับมา ป้าจวนก็พาผู้ชายคนนั้น ไปเปิดตู้หลังหนึ่ง ป้าจวนมองดูตั้งหลายวันแล้ว มันมีของมีค่าอยู่ตรงนั้น มันเป็นกำไลข้อมือ ดูท่าทางจะมีค่า ป้าจวนหยิบเอากำไลอันนั้นแล้วก็ส่งให้แฟนหนุ่มของป้าจวนไป ไปเถอะจ้า รีบกลับไปเถอะ นั่นแหละ รางวัลของคุณ ขอบคุณพี่จวนมากนะครับ เดี๋ยววันหลัง ถ้าโอกาสดีๆ ผมจะมาจัดหนักให้กับพี่จวนอีก จ้า พ่อรูปหล่อ รีบกลับไปเถอะ ชายหนุ่มคนนั้นหยิบกำไล แล้วก็ยิ้มออกมาอย่างดีใจ กำไลอันนั้นมันไม่ใช่ราคาน้อยๆ ส่วนป้าจวนไม่รู้หรอกว่า ของชิ้นนั้นมีราคาเท่าไหร่ และที่สำคัญนั้น ป้าจวนก็ไม่รู้ว่า ในบ้านของโกศินทร์และก็ละวีนั้นมีกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ทุกๆที่เลย ป้าจวน กำลังทำงานบ้านอย่างคนอารมณ์ดี ไม่นานนัก โกศินทร์และลวีก็กลับมา อ้าว กลับมาแล้วเหรอคะ คุณผู้หญิง คุณผู้ชาย จ้ะป้า โกศินทร์มองสำรวจไปรอบๆบ้าน ดูสะอาดสะอ้านดี โกศินทร์หันไปยิ้มกับภรรยาของเขา แล้วทั้งสองก็พากันเดินเข้าห้องไป เราคงจะคิดมากแล้วนะ ละวี ว่าป้าน่ะ แกเป็นคนแบบนั้น ช่างเถอะ ถ้าแกไม่ทำนิสัยแบบเก่า มันก็แล้วกันไปละค่ะ เออ โกศินทร์คะ ละวีคิดว่า ละวีอยากจะเพิ่มกำไรอันนั้นนะคะ เหรอ เงินเดือนผมออกพอดีนี่ งั้นคุณไปหยิบมาดูสิ ผมจะเพิ่มให้คุณ เอาให้ใหญ่กว่าเดิมเลย ขอบคุณมากค่ะ โกศินทร์ ละวีเดินไปที่ตู้ตรงที่เก็บกำไรเอาไว้ แล้วเธอก็ตกใจ เพราะกำไรอันนั้นมันหายไป โกศินทร์คะ กำไรหายไปไหนไม่รู้ค่ะ โกศินทร์ตกใจมาก อะไรกัน เราก็เก็บไว้ดีนี่ หรือว่า จะเป็นป้าจวน ทั้งสองหันไปสบตากัน เงียบไปก่อนนะ ละวี เดี๋ยวเราค่อยเปิดกล้องวงจรปิดดู ค่ะ อย่าเพิ่งปรักปรำแกเลยนะ โอเคจ้า จากนั้นทั้งสองก็เปิดกล้องวงจรปิดดู แล้วภาพที่เห็นทั้งสองตกใจมาก เพราะมีผู้ชายแปลกหน้า มานอนอยู่กับป้าจวน และป้าจวนก็ไปหยิบกำไล มาให้กับผู้ชายคนนั้น ทั้งสอง โมโหมาก แล้วก็พากันเดินออกไปหาป้าจวนทันที ป้าจวนคะ พวกหนูไม่อยู่ มีคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านหรือเปล่าคะ ระวีถามป้าจวนออกไป เปล่านี่คะคุณผู้หญิง ทำไมคุณผู้หญิงถามป้าจวนแบบนี้ล่ะคะ ก็กำไลของหนูมันหายไป เหรอคะ ป้าก็ไม่รู้นะ ป้าจวนทำท่าตกใจ ป้าไม่รู้จริงๆเหรอครับ ป้าบอกพวกผมสารภาพมาดีๆ ถ้าป้าไม่อยากเจอตำรวจลากคอป้าเข้าคุก อะไรกันคะคุณผู้ชาย ทำไมปรักปรำป้าแบบนี้ล่ะ คุณผู้ชายมีหลักฐานอะไรเหรอคะ ถึงได้ปรักปรำป้าแบบนี้ ถ้าป้าไม่ยอมรับ ก็ดูนี่ซะ ทั้งสองเอาภาพวงจรปิด เปิดให้กับป้าจวนดู พอป้าจวนเห็น ป้าจวนก็ตกใจมาก เออ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายคะ ป้าขอโทษค่ะ ป้าผิดไปแล้ว อย่าเรียกตำรวจมาจับป้าเลยนะคะ ป้า ถ้าป้าไม่อยากเจอตำรวจ ป้าก็ไปตามเอากำไลอันนี้มา แล้วป้าก็เก็บเสื้อผ้าออกไปจากบ้านพวกผมซะ ได้ค่ะคุณผู้ชาย จากนั้นป้าจวนก็โทรหาแฟนหนุ่มของแกทันที ดีนะ ที่แฟนหนุ่มของแก ยังไม่ได้เอากำไลไปขาย เมื่อโกศินทร์กับระวีขู่เอา เขาก็เลยเอากำไลอันนั้นกลับมาคืนให้กับระวีและโกศินทร์ แล้วป้า ก็ถูกไล่ออกจากบ้านไปทันที โกศินทร์กอดภรรยาของเขาเอาไว้ แล้วก็บอกกับภรรยาว่า ระวี เราทำไมเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้นะ เราไม่เคยไปทำอะไรให้ใครที่ไหน ระวีก็เลยปลอบสามีของเธอว่า ช่างเถอะค่ะโกศินทร์ เราไม่เป็นอะไร ของเราก็ได้กลับคืนมา ก็พอแล้วล่ะค่ะ ต่อไปนี้ คุณไม่ต้องไปจ้างแม่บ้านมาให้ระวีหรอกค่ะ ระวีจะทำเอง เล็กๆน้อยๆแค่นี้ ระวีทำได้ค่ะ จ้า จากนั้นสองสามีภรรยา ก็ยืนกอดกันอยู่ตรงนั้น แล้วทั้งสองก็พากันโล่งอก ระวีบอกกับโกศินทร์ว่า โกศินทร์คะ คุณไม่ต้องไปหาแม่บ้านมาให้ระวีหรอกค่ะ ระวีจะทำเองทุกอย่าง ได้จ้ะที่รัก เรื่องร้ายๆมันได้ผ่านไปกับครอบครัวนี้แล้ว ต่อจากนั้น ระวีก็ตั้งท้องและคลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิง พวกเขา ก็อยู่กันกับครอบครัวอย่างมีความสุข